เหตุการณ์จังหวัดตากก่อนแล้วกันนะครับผู้ชมครับเพราะต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ฟังแล้วก็น่าตกใจประเด็นก็คือเป็นเหตุการณ์ลูกฆ่าแม่
ค่ะ
และเห็นบอกว่าตอนที่ลงมือฆ่ายังลากศพแม่ไปเผาด้วย หลอนยาอีกแล้วเหมือนกันเนี่ยนะฮะลองไปดูจุดเกิดเหตุก่อนนะครับผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่แม่สอดโดยตอนแรกเลยเนี่ยตำรวจเขาได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางมิซานนะครับเธอเป็นคนเมียนมาแล้วเห็นบอกว่าเธอถูกอาวุธเนี่ยนะครับเป็นอาวุธมีดใช่ไหม
ค่ะ
สามเล่มด้วยกันนะฮะแทงและนี่คือสภาพลูกชายนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะโดยลูกชายเป็นคนลงมือฆ่าแม่ตัวเองลูกชายชื่อว่านายหน่ายมินทวยหรือว่านายไม้จริงๆตอนไปเจอศพแม่เนี่ยต้องบอกงี้ครับคุณผู้ชมฮะเขาไปเจอร่างของทางด้านนางมิซานเห็นบอกว่าเผาอยู่ตรงบริเวณหลังบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่ายังเผาไม่หมดขอดูจุดเกิดเหตุหน่อยนะฮะตรงบริเวณหลังบ้านตอนที่ทางเจ้าที่ตำรวจเขาไปดูหลังบ้านเพราะตอนแรกเลยที่เขาไปคุมตัวลูกชายเนี่ยเขาไปเจอควันไฟคุณผู้ชมครับขึ้นอยู่ตรงบริเวณหลังบ้าน โดยมีรอยเลือดนะฮะลากจากในบ้านไปยังบริเวณหลังบ้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นโดยตอนที่ตำรวจไปตรวจสอบร่างของนางมิซานเองเนี่ยคุณผู้ชมครับถูกเผาแต่ยังไม่ไม่หมดนะฮะโดยตอนที่เกิดเรื่องเลยเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจ เขาได้มีการสอบถามลูกชายวางตัวใหญ่ โดยสอบถามข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่เจ้าตัวเนี่ยยังคุยไม่รู้เรื่องแล้วตอนที่ตำรวจไปคุมตัวมาเนี่ยนะฮะเจ้าตัวเองเนี่ยยังดูเหมือนกับมึนๆอยู่เลยเนี่ยฮะที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศเนี่ยนะฮะสุดท้ายจากการสอบปากคำว่ายังไงบ้างเมย์
ทางด้านของนายไม้นะคะยอมรับว่าฆ่าแม่จริงๆค่ะส่วนสาเหตุก็เป็นเพราะว่ามีปมน้อยใจและเก็บกดอยู่ในสมองของตัวเองว่า
โกรธแม่เราเนี่ยเพราะอะไร
นางมิซานไม่ใช่แม่แท้ๆของตัวเองนะคะแล้วก็คิดว่าพ่อกับพี่ชายไม่ใช่พ่อแล้วก็ไม่ใช่พี่ชายด้วยเช่นกันตัวเองเนี่ยเป็นลูกเลี้ยงมาโดยตลอดก็เลยเกิดความน้อยใจประกอบกับก่อนจะเกิดเหตุในไม้กับแม่ผู้กับแม่ซึ่งเป็นคนตายเนี่ยมีปากเสียงกันมาตลอดก็เลยเกิดเหตุสะเทือนขวัญ
เรื่องอะไรที่เขาว่าเราเนี่ย แม่ว่าเรื่องอะไร
คุณผู้ชมครับและที่มันโหดร้ายคืออะไรไหมฮะตอนที่มันลงมือฆ่าแม่ตอนเก้าโมงเช้ามันใช้มีดสามเล่มแทงท้องแม่หลังจากนั้นลากศพแม่ไปที่หลังบ้านแล้วแวะไปซื้อน้ำมันเบนซินเนี่ยนะฮะมาราดเผาตรงบริเวณด้านหลังโดยเอาเสื่อเนี่ยมาห่อร่างเหมือนกับเป็นเชื้อเพลิงสุดท้ายวันนี้คนที่ออกมาชี้แจงเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือทางด้านพ่อของนายไม้ก็คือจีเต็งจีเต็งบอกว่าลูกชายหลอนคิดว่าแม่ไม่ใช่แม่แล้วก็น้อยใจพี่ชายตามที่เมย์บอกลองฟังเสียงทางด้านเอาคุณพ่อก่อนนะฮะที่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
น้องเขามีมีเรื่องกับแม่ไหม ที่คิดจะทำแบบนี้เคยมีก่อนหน้านั้นไหม
ก็ ไม่เคยมีเลยครับ
ไม่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมี
ไม่เคยมีเลยครับแต่ว่าแม่มันสอนมันประมาณนั้นนะครับคือมันมีนี่นะครับ
เป็นคนชอบเก็บตัวเงียบป่ะ
ครับ
เป็นเป็นแม่แม่เดียวกันเลยไหม
ครับแม่เลยครับ
แม่เดียวกันนะแม่จริงๆนี่นะ
ครับแม่จริงๆไม่ได้เตะเลยครับ
อ๋อ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นสามียืนยันเนี่ยนะฮะว่าก็คือแม่เขาแท้ๆแต่เขาเข้าใจผิด
อืม
วันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนดูบรรยากาศหน่อยแล้วกันนะฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่าผู้การจังหวัดตากพลตำรวจตรีสำริดเอมกมลรวมถึงผู้กำกับแม่สอดพันตำรวจเอกพิทยากรเทพรัตน์ได้คุมตัวในไม้นายมินทวยนะฮะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ฆ่าเผาแม่ภายในหมู่บ้านห้วยม่วงโดยตอนทำแผนเองเนี่ยคุณผู้ชมครับก็อย่างที่เล่าให้ฟังเจ้าตัวอ้างว่า แม่ไม่รักแล้วเอาจริงตอนที่วันนี้ไปจับกุมตัวเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยตอนที่ญาติกลับมาที่บ้านก็ไม่บอกนะฮะว่าฆ่าแม่ตายอยู่หลังบ้านจนญาติมาพบพิรุธกับรอยเลือดที่มันหยดไปที่หลังบ้านก็เลยไปเจอศพว่าแม่โดนเผามีเสียงของตัวนายนายมินทวยด้วยนะฮะบางช่วงบางตอนลองฟังดูหน่อยฮะ
เรื่องอะไรที่เขาว่าเราเนี่ยแม่ว่าเรื่องอะไรที่เราพูดเมื่อกี้
เขาพอฟังแล้วผมก็โกรธแล้ว เรื่องที่เขาเอาผมมาด้วยครับ
เรื่องที่เขาเอาผมมา ที่ว่ามาเลี้ยงเนี่ยเหรออ๋อ
เขาบอกว่าเขาเป็นลูกเก็บมาเลี้ยง
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แล้ว
จริงก็เป็นลูกจริงๆแหละ
ลูกจริงๆนั่นแหละ
เข้าใจว่าแม่เนี่ย
จริงๆเขาเข้าเข้าใจว่าเป็นลูกเก็บมาเลี้ยง
ไปเก็บเรามาเลี้ยง ถูกไหม อืม คิดว่าเขาไม่รักเรามั้งอย่างเงี้ยหรือยังไง อืม
ผู้ปกครองไม่ได้ให้เรียน
อืม ก็เลยเป็นมูลเหตุในใจ
อยากจะขอโทษแม่อะไรไหม
อ่าอยากพูดอะไร
แม่ไหม
อยากพูดอะไร
เราอยากบอกอะไรกับแม่นะ
ถ้าสู้แต่แม่อยู่แม่จะฟังอยู่
จะไปกราบไหมที่วัดอ่ะ
ยังไง อยากพูดไหมหรือไม่อยากพูดอะไร ไม่อยาก โอเคนะ
คุณผู้ชมครับนี่คือตอนที่ผู้การสำริดถามบอกอยากจะมีอะไรบอกกับแม่ไหมปรากฏเขาบอกไม่มีเขาก็ส่ายหัวตรงๆว่าเขาไม่อยากบอก
ค่ะ อืม
นี่ฮะ และนี่ก็คือตอนที่ไปคุมตัวมาใช่ไหมนี่ ไหนมีเสียงด้วยใช่ไหมนี่ก็อีกช่วงหนึ่งอ่ะลองฟังดูหน่อยนะฮะ
แรงเยอะ สองครั้ง ฮะ
ตอนแรกใช้มีดเล็ก แทงไปสองครั้ง หลังจากนั้นไปเอามีดใหญ่อ่า
แต่ไม่ใหญ่ที่ไหน
หลายครั้งอยู่
อืม
ของกลางมีมีดอยู่สองเล่มใช่ไหมป้าย
อ่าป้าเนี่ยนะ
มีชี้เอามือยกมือชี้มายกมือชี้ มือชี้ชี้มาข้างหน้า
ตรงไหนโอเคนะ
เออ เออ
ดูที่
เออ
มันจะมีรอยเลือด
คุณผู้ชมครับอย่างที่ผู้การถามว่าแทงแม่ตรงไหนคือแทงในห้อง
อืม
แล้วก็ใช้มีดสองเล่มแล้วไปหยิบเพิ่มมาอีกหนึ่งเล่มเป็นสามเล่ม
ค่ะ
ขอมาใช่ไหม
แล้วก็ทิ้งไว้หลังบ้านก็คือร่างแม่แล้วไปซื้อน้ำมัน
ตามนั้นนะเดี๋ยวค่อยคุย โอเคนะไป
แล้วก็เผา นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเมื่อตอนช่วงบ่ายที่ผ่านมาตอนเอาตัวไปทำแผนนี่ฮะสุดท้ายสามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้จริงๆตอนทำแผนเนี่ยเขาต้องการกลุ่มไทยมุงด้วยกลัวว่าเดี๋ยวจะเข้ามาประชาทัณฑ์ไอ้เจ้าลูกติดยาคนนี้เนี่ยนะฮะอ่ะนี่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งโหดร้ายมากๆ